เฮ็ดหยังนี่
ตำหมาก
ตำหมากให้ผู้เฒ่า
ตำให้เจ้าของ
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมา เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าตั๊ว ตำให้เพิ่น เดี๋ยวถ้ายอดไลค์ถึง 20 เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งตอนเฮาหย่ำ กดไลค์หลายๆ เด้อ ให้ถึง 20 เด้อ นี่กะต่าหมากเพิ่น อาวุธเพิ่น เพิ่นบ่อยู่ ไปเกี่ยวหญ้า อิหยังแหน่ อิหยังวะนี่ ตลับอิหยัง โอ้ ตลับ เอิ้นหยัง เอิ้นปูนบ่ ปูน ของเก่าเลยนี่ เก่า ตัวนี้เป็นมีด มีดอิหยัง มีดเสนียดอิหยังเพิ่นนี่แหละ
สนาก
มีดเสนียด เสนียด มีดอิหยังเพิ่นนี่ โอ้โห โอ้โห นำกัน นี่อิหยัง กระป๋องหยัง กระป๋องหยังนี่
ยาสีเขียว
ยาสีเขียวว่าซั่น โอ้ นี่ กระป๋องยาสีเขียว เพิ่นตำ ตำไว้ท่าเพิ่น จักยามใดดอกสิมา กับขาดบ่ได้เด้อนี่ หายากคักเพิ่น <laughs> เท่าใดว่ามื้อนั้นไปซื้อ 100 เด้ เท่าใด ครึ่งโลว่ามื้อนั้นไปซื้อมาให้เพิ่น หยังเนี่ย ไฟแช็กเอามาเฮ็ดหยัง โอ้โห เพิ่น หยังตลับแป้งวะนี่ ตลับแป้ง แม่นบ่ โอ้ เพิ่นทาแป้งพร้อม โอ้ เพิ่นเอาไปเยียงเบิ่งแข้วเพิ่นละมั้งนี่ เวลาเพิ่นหย่ำ โอ้ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ สาก เอาสากว่าซั่น เอาสาก <laughs> สาด ตำแล้วนะ ซอสมัน ซอสมันติดมากับครกกันเหมือนเดิม <laughs> ซอสติดมากับครก บ่ได้แหลกว่าซั่น คน จักหน่อยคู่มื้อบ่มีไผหย่ำหรอก สมัยใหม่ แถวบ้านก็ยังบ่กี่คนดอกหย่ำหมาก
เก็บ
เก็บไว้ให้เพิ่น เพิ่นมาเพิ่นได้หย่ำโลดว่าซั่น ฝากกดไลค์เด้อ ถึง 20 ไลค์แล้วสิมาถ่ายเบิ่งตอนเพิ่นหย่ำ